สวัสดีครับ สมาชิกแฟนเพจ Isuzu Mahanakorn สาขาเพชรบุรีตัดใหม่นะครับ พบกับผมพี่ปิงปองอีกแล้วนะครับ ขออนุญาตนะ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ แล้วก็โปรโมทงานเนาะ สำหรับ งานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สามสิบเก้า นะครับ Motor Expo ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ จัดที่ Impact Challenger ฮหนึ่งถึงฮสาม เมืองทองธานีนะครับ ของ Isuzu Mahanakorn นี่ก็จะเข้าร่วมงานวันที่ สิบเอ็ด วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ เวลาตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึง ห้าโมงเย็นเนาะ ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจอยากเข้าร่วมงานแต่ไม่มีบัตรนะครับ สามารถ สอบถามเข้ามาในเพจได้เนาะมีบัตรแจกให้ฟรีเนาะนี่เยอะแยะเลยนะครับ ต้องบอกก่อนว่าในงานมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจเนาะ Space Cab เริ่มต้นดาวเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท นะครับ สี่ประตูตัวสูงมาตรฐานนะฮะ เริ่มต้นใช้เงินดาวเพียงแค่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ สำหรับ ตัวยกสูง Isuzu รุ่น Highlander นะครับ ใช้เงินดาวเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ Mu X เริ่มต้นดาวเพียง สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ลูกค้าท่านใดสนใจรถรุ่นไหนสอบถามทางเพจเข้ามาได้นะครับ แล้วพบกันวัน อาทิตย์ที่ สิบเอ็ด นะครับ พบกันสำหรับลูกค้าที่ไม่มี บัตรอยากเข้าร่วมงานสามารถสอบถามเข้ามาได้นะ ผมแจกฟรีเลยนะครับ โอเค บ๊ายบาย แล้วเดี๋ยวเราไปพบกันในงาน Motor Expo ครับ